สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับหญ้าเลี้ยงวัวช่วงสงกรานต์นะครับนะใครต้องการหญ้าพันธุ์ดีนะครับ มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านหำแหโพนทองนะครับ มีแผงขายหญ้านะครับจำหน่ายหญ้าในช่วงสงกรานต์นะครับหญ้าสวยๆนะครับ จัดเป็นมัดเป็นมัดนะครับ อยู่ติดถนนนะครับ ตรงนี้นะครับตัวบริเวณบ้านน้ำแหพลทองนะครับ ทางไปอำเภอสมเด็จนะครับ เส้นถนนนี้นะครับ มีแผงหญ้าเยอะเลยนะครับ ให้ทุกท่านได้เลือกในช่วงสงกรานต์นี่นะครับ เกษตรกรนะครับก็จะจัดมัดเป็นมัดๆนะครับ นี่นะครับ จะไปส่งก็ได้นะครับ ให้ส่งให้ทางร้านส่งหรือว่ามารับเองนี่นะครับ กรณีนี้มารับเองครับผมเยอะเลยนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ใครเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็มารับได้นะครับหญ้าพันธุ์หญ้าเนเปียนะครับ เนเปียเป็นพระเนเปียหรือหญ้าหวานก็มีนะครับ สะดวกสบายนะครับ ติดถนนใหญ่ นี่นะครับ ปลูกหญ้าก็เลี้ยงวัวนะครับ ไปทำอาชีพอื่นก็ไม่ดีเท่าปลูกหญ้านะครับ ปลูกข้าวก็ได้น้อยนะครับ ปลูกหญ้าดีกว่านะครับ นี่เกษตรกรก็มาปลูกหันมาปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์กันเยอะนะครับ นี่นะครับทางสะดวกสบายหญ้ามัดใหญ่ๆนะครับ ใครสนใจนะครับก็มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นแหล่งปลูกหญ้าแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ห่างจากตัวเมืองประมาณ 5-6 กิโลนะครับ ที่ถนนใหญ่ มองเห็นง่ายนะครับ มองเห็นง่ายนะครับ มาที่บ้านหำแห